สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็อยู่ที่บ้านบ้านบ่าวเฒ่านะคะแม่หมูจะพามาหาพี่สาวบ่าวเฒ่านะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทางความฝันพี่สาวบ่าวเฒ่านะคะแนวทางความฝันของพี่สาวบ่าวเฒ่านะคะ ก็เข้ามาสองงวดแล้วนะคะคุณผู้ชม เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะคะแล้วก็มางวดที่ผ่านมา เจ็ดเก้า เข้าตรงๆนะคะมื้อนี้ จะพามาหาเพิ่นนะคะได้ยินว่าเพิ่นฝันแล้วนะคะคุณผู้ชม เพิ่นฝันว่าจังใดเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันเนาะค่ะงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ หกสิบแปดนะคะบ่เป็นหกสิบเจ็ดโอ้ยบ่ผิดบ่ถือนะคะคุณผู้ชม ขอโทษขออภัยนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้อากาศร้อนแล้ว
ครับ
อ่ะได้ยินเสียงบ่าวเฒ่าเพิ่นสวัสดีครับแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
เอา
สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
<laughs>
นะครับ พี่สาวมาหาแต่เช้านะเพราะว่าเพิ่นนอนบ้านยายจอย
ค่ะ
นอนเป็นหมู่ยายจอย
เพิ่นบ่ได้มานอนนี่แม่นบ่
บ่เพิ่นนอนเป็นหมู่ยายจอย
อ๋อค่ะ
นะเพราะว่าพี่เขยบ่สบาย
จ้ะ
มื้อนี้มื้อนี้แม่หมูบ่ได้ไป
ไม่ได้ไป
บ่ได้บ่ได้ไปน้ำเบาเถามื้อนี้บ่ได้ไปทำงานจะไปไหนแม่หมู
ค่ะ วันนี้จะไปอุดร
จะไปอุดร
จ้ะจะไปส่งลูกกับแฟน
ส่งลูกกับสามีกลับไปทำงาน
ค่ะ ค่ะ กลับไปทำงาน
สไอไปส่งสนามบินอุดร
แม่นค่ะ
เออเพิ่นก็ไปต่อเครื่องอยู่สุวรรณภูมิบ่
แม่น
อ่า
ต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิ
เอาเดี๋ยวปิดประตูก่อนท่านผู้ชม อ่า
สวัสดีค่ะคุณป้า
เออ
อ่าพี่สาวมาแต่เช้า
หนาวบ่
ฮะ
หนาวบ่
อ่า
หนาวเยอะ
อืม
หนาว
<laughs> เริ่มร้อนแล้วเดะ
เออแต่วันก็บ่หนาว
อืม
จ้ะ
แต่ตะกี้ดอก
อืม
จ้ะ
มาแต่เช้าท่านผู้ชมเอายับไปเออ อ่าสวัสดีครับเออ
สวัสดีจ้า
เอฟ ซี ก็รอท่านผู้ชมเออ ฝันก็ถือว่าแม่นอยู่ดิ เขาเขาสองงวดแล้วเนาะ
เขาสองงวดแล้วเนาะ แม่น
เออ เขาสองงวดงวดนั้นเจ็ดเก้าศูนย์เก้าศูนย์
แม่น
มาศูนย์เก้าเออ งวดที่ผ่านมางวดล่าสุดนี่เจ็ดเก้าตรงๆ
เจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า โอ้ก่อนกลับไปบ้านเพิ่นก็ย้ำคักเนาะ
แม่น
เพิ่นมาหยังก่อห้องสิหูด้วยบ่บอกสิหูบ่
อันเพิ่นมองใส่หู
อืม
ตอนเพิ่นมายำ
อืม
อืมมายำที่สองน่ะ
ตอนฝันย้ำนะ
เออ
หนึ่งเจ็ดเก้า
งวดอัน
เออ จังว่ายายอ้วนมาแต่เช้าท่านผู้ชมเออจะว่าเป็นหยังน้อยจังไหนน้อยเออ จังไหนฝันดีแล้วบ่
เออฝันดีอยู่
โอ้
อืม
อืม
ฝันคืนก่อนคืนวันพระนี่ล่ะ
อืม
อืม
เอามื้อคืนมื้อนี้วันพระนี่มื้อนี้เออ
แม่นเจ้ฝันก่อนคืนวันพระ
ฝันก่อนขึ้นวันพระไหนบ่มันฝันเมื่อคืนนี่บ่ฝันฝันก่อนวันพระบ่หรือจังไหน
เออ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะหำ
เออ
<chuckles>
เมื่อคืนนี่ซ้ำคืนวันพระเด้
เออ อืมฝันแล้วเมื่อคืนนี่
เออแม่น
อืม
ฝันแล้ว
อืม
ฝันดีอยู่
ฝันดีติ
เออ
โอ้
ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เก่าหั้นล่ะ
อืม
อืม เพิ่นมา
ผู้เฒ่าผู้เก่า
เออ ผู้เฒ่าที่ผู้เคยมานั่นยกมือบอกหั้นล่ะ
อืม
อืม
ผีผู้เฒ่านั่นบ่
ผีผู้เฒ่าผู้เก่าหั้นล่ะ
ผีผู้เฒ่าผู้เก่า
เออ
อืม
เพิ่นก็มาแต่หม้องเก่านี่ล่ะ
อืม
อั่น เพิ่นยกมือให้เบิ่ง
อืม
อืม นี่ยกจั่งซี้
เพิ่นมาจังได
ฮะ เพิ่นงวดนี้เพิ่นมากับเด็กน้อย
เพิ่นมาจังได งวดนี้
อืม มากับเด็กน้อยผู้หนึ่ง
ที่ฝันเห็นไอ้นี่บ่
ฮะ เออ ที่ฝันนั่นเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม อืม
อืม งวดนี้เพิ่นมากับผู้เฒ่า
อืม อืม
อืม
เพิ่นมากับเด็กน้อยซั่นดอก
เออ มากับ อั่น เด็กน้อย
เออ
มากับเด็กน้
อืม
<laughs>
อย ผู้เฒ่าผู้หั้นมากับเด็กน้อย
จ้ะ
เออ
คือฝันว่าผู้เฒ่ามากับเด็กน้อย
เออ มื้อนั้นผู้
เออ
ผู้เฒ่าผู้หั้นเพิ่นก็
อืม
อืม
มากับเด็กน้อย
อืม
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 เพิ่นมาหยังล่ะป้า
ฮะ
เพิ่นมาหยังล่ะ
เพิ่นมาเพิ่นก็ยกมือขึ้นจั่งซี้ล่ะ
อืม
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 ยกมือ ป้าก็เบิ่งเบิ่งคัก
อืม
อืม
คักอยู่ หกหนึ่งเก้า
อืม
โอ้
แดงจ่ายวายอยู่
อยู่มือนั่นบ่
อืม
อยู่มือผู้เฒ่าผู้นั้นล่ะเพิ่นยกขึ้นจั่งซี้
อืม
ป๊าด
อืม
เห็นตัวสีแดงอีกแล้ว
ตัวสีแดง
อืม
แดงจ่ายวายหกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้า
อืม แล้วเพิ่นก็บ่ปากเดะ
อืม อืม
อืม เพิ่นอยู่ซื่อซื่อเพิ่นบ่เว้าหยัง
อืม
อืม แต่ว่าป้าเบิ่งในมือเพิ่นหกหนึ่งเก้า
อืม อืม
ชัดชัดแดงจ่ายวาย
อืม
อืม
ป๊าดบ่แม่นเพิ่นจะมาให้โชคเราอีกบ่
บ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคอีกอยู่บ่
จ้ะ
อืม
อืม บัดนี้โดนเติบบัดนี้ เสียงเด็กน้อยร้องขึ้น
อืม
อืม เด็กน้อยร้องขึ้น ว่าหนึ่งห้าเก้า
อืม
บัดนี้ป้าสะเดิดเลย
อืม
อุ้ย
อืม ก็
ก็เลยตื่น
ก็สะเดิดก็เลยตื่น
อืม
อืม
เด็กน้อยมานำ
เด็กน้อยมานำล่ะ บัด บัดโดนเติบแล้วร้องขึ้นว่าหนึ่งห้าเก้าว่าซั้น
เด็กน้อยนะที่มานำผู้เฒ่านะ
เออที่มานำผู้เฒ่านั่นล่ะ
อืม
อืม ร้องขึ้น
เออ
บัดนี้เลยสะเดิดตื่นเลย
อืม
ร้องตั้งแรงผู้เด็กน้อยผู้นั้น
โอ้ เอฟ ซี ก็รอท่านผู้ชมนะครับฝันแล้วผีผู้เฒ่าผู้เก่า
อืม เออ เออ ผีผู้เฒ่าผู้เก่าหั้นล่ะ
ผีผู้เฒ่าผู้เก่าหั่นบ่
อืม ว่าแม่นเพิ่นสิมาให้โชคอีกบ่
อืม
งวดที่สาม
อืมเข้ามาสองงวดอันนี้ท่าน
เนาะ
แม่นเนาะ
ผู้ชมอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าตรงตรง
ตรงตรงๆ ท่านผู้ชมเจ็ดเก้าตรงตรงๆนะครับตัวเน้นเลยขึ้นหนึ่งเจ็ดเก้านะครับเบ้าเท่ากันเน้นให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเน้นสามคู่นี้นะครับกันหนึ่งหกกับเจ็ดหกนะครับมาเจ็ดเก้าตรงตรงๆนะครับมาเจ็ดเก้าตรงตรงๆอืมมาตัวเน้นเลยโอ้
โอ้ยเพิ่นสิมาให้โชคอีก
ไม่ให้โชคอีกดิ
สิรอบที่สาม
อืม
เนาะ
เนาะอืมฝันดีอยู่
ฝันเมื่อคืนนี้
อืมฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เก่าหั่นล่ะ
โอ้เพิ่นก็สินั่นอยู่ดีเนาะ
แม่น
มาหาสองรอบสามรอบแล้วเนาะ
อืม อืม
ค่ะบ่แม่นยายบ่เนาะ
อันแต่นอนอยู่เรือนยายจ้อยนี่ฝันคิวเดะ
อืม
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 ฝันแม่นแม่นแล้วสองอันนั้นแล้วสอง
อืม
อืม
รอบแล้ว
อืม
นี่ล่ะรอบสาม
อืม
ที่ป้านอนอยู่เรือนยายจ้อย
อืม
<laughs> ผู้เฒ่าผู้เก่าหั่นล่ะ
ธรรมธรรมดาพี่สาวจะนอนอยู่น้ำ
นี่หม้องนี่
เอ่อนอนอยู่นี่ละอยู่ข้างโซฟานี่ละแต่ว่าบัดเพิ่นมาเพิ่นก็จะมาช่วงนี้ มาพี่สาวให้มาอยู่ให้ยายจอยให้ยายอ้วนมาอยู่เป็นหมู่
โทรไป
เออเพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้อยู่เป็นหมู่
ว่า
เออนะครับเพราะว่าพี่เขยบ่สบายท่านผู้ชมพอได้มาอยู่เป็นหมู่กัน
อืม
เออนะครับมีคนคุยคนหยังเป็นหมู่กัน
เพิ่นว่าได้ยิน
จังอุ่นใจอืม
เพิ่นว่าได้ยินเสียงอ้วนโกนก็ทุนแล้วว่าซั่นแม่ยายจ้อยว่า
เออ แต่ว่ายายอ้วนโกนนี่ก็ปานอ่าลำโพงแปดดอกท่านผู้ชมเอ่อทั่วบ้านคนอ้วนเนาะ
เออแฟนว่าโอ๊ย วันเคียงกระจายนะยุ่นว่าซั่น
ปานว่าเคียงกระจายเนาะ
<laughs>
เออเออ
เพิ่นไข้แหน่บ่ล่ะลุงป้า
เออกินข้าวหลายๆอยู่
อืม
โอ้
ไปมื้อวานไปฟังตรวจกันไปฟังผล
อืม
หมอว่าก็ธรรมดาอยู่
อืม
จ้ะ
หัวใจทำ
อืมเอาก็ได้ใส่เสื้องามแท้
เออ
มีแต่เสื้องามๆได้ใส่ทุกมื้อนี่
เนาะเลาใส่เสื้อมีแต่ตัวงาม
เออ พี่สาวเรามักซื้อเสื้อผ้าท่านผู้ชม
ร้านนั้นนั่นบ่ซื้อร้านที่ไปซื้อนั่นบ่
อันนี้อยู่เจริญศิลป์
โอ
เออเพิ่นเพิ่
้
เออ
นตลาดใดมีเสื้อผ้าพี่สาวเพิ่นมักซื้อเสื้อผ้า
คัน คันบาดปลานี่ป้าย่างเข้าไปแล้วดอก
อ่า
จ้ะ
คันตัวป้ามัก
เสื้อผ้า เออมีแต่
อืม
ใส่คือเดะล่ะแต่ละตัว
มามามาแต่ละรอบนี่เสื้อผ้าเปลี่ยนใหม่ตลอดเออเรามักซื้อเสื้อผ้าก็เลยว่า มักซื้อโลดถ้ามักก็ซื้อ
เออป้าใส่ใหญ่นะป้าอ้วน
เออ
อืม
อืม
<laughs>
อืม อืม ฝันคักอยู่ติเมื่อคืนน่ะอืม
เออฝันคักอยู่ผู้เฒ่าผู้เก่าล่ะ
อืม
อืม
ผีผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่า
อืม
ผีผู้เก่าล่ะ
ฝันมากับเด็กน้อยติเมื่อคืนนี่
มากับบัดนี้เพิ่นมากับเด็กน้อย
โอ้ท่านผู้ชมคือที่มีเด็กน้อยมานำน้อบาดนี่
อืม
แต่ว่าให้เน้นอันผู้เฒ่าเพิ่นยกมือบอกยกมือขึ้นคือเก่า
ยกมือขึ้นจั่งซี้
อ
อืมื ยายก็เบิ่งแดงใจวายอยู่หกหนึ่งเก้า
ม อืม หกหนึ่งเก้า
เออ
อืม
ผู้เฒ่าผู้นั้นเลาบ่ปากบ่เว้า
อืม
อืม
โอ้
บัดนี้โดนเติบก็เด็กน้อยร้องขึ้น
อืม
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 หนึ่งห้าเก้าว่าซั่นร้องตั้งแรง
เด็กน้อยห้องบอกหนึ่งหาเก้า
เออ
เด็กน้อยที่มานำบ่
เออยายก็
อืม
สะดืดเติดเลย
ผู้หญิงผู้ชายล่ะเด็กน้อย
เด็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชายมานำ
เออเด็กน้อยผู้ชายมานำอืม
โอ้ ผีผู้เฒ่าผู้เก่าบ่แม่นเราอยากจะมาให้โชคยายอ้วนบ่ท่านผู้ชม
อืม
นะครับสองงวดแล้วนะครับตั้งแต่ ที่แรกมาถามว่าบ้านเลขที่เจ็ดเก้าศูนย์แม่นบ่
อืม แม่น
อืม
อืม
แล้วก็ก็เก้าศูนย์มาศูนย์เก้าเนาะ
แม่น
งวดที่แล้วมามายกมือบอกสิแหละหนึ่งเจ็ดเก้า แล้วก็มาฝันย้ำมาห้องมาห้องใส่หูบอกใส่หูหนึ่งเจ็ดเก้า
แม่น
อืมก็ออกเจ็ดเก้า และบ้านเลขที่พี่สาวท่านผู้ชมนะครับบ้านเลขที่ยายจอยบ้านเลขที่อะไรก็
สองสามเก้า
สองสามหก
สองสามหกอืมสองสามหก
บ้านเลขที่ยายจอยบ้านเลขที่สองสามหกเออ
สองสาม
โอ้ถ้าบอก เอฟ ซี นี่ถ้าตัดกับเขาสองสามเด้ท่านผู้ชม อืม อืม เอานะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นะครับเพิ่นยกมือบอกอีก
แม่น
อืม
มือขึ้น
อืม
อยู่ในฝ่ามือเพิ่นนั่นหกหนึ่งเก้า
อืม อืม
แดงใจวายอยู่
หกหนึ่งเก้า
อืม
เออ
อ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมและ
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำกันเด้อจ้า
อืมนะครับหามักกับไปหาหยิบจับ
หา หาโชคอีกเนาะ
ค่ะแม่น
ลอตเตอรี่
อืม
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชม
หาโชคอีก
หาได้โชคดีอีกเนาะ
แม่น
เออแต่สองงวดแล้วเด้
อืม หาได้โชคนำยายอ้วนอีก
เออ
อือฮึ
<laughs>
จะว่าเงียบๆบ่มีไผได้โชคนำยายอ้วนบ่เนาะนะ <laughs> เออช่วงปลายปีบ่ค่อยฝันบ่ค่อยแม่น
แม่
แต่ต้นปีนี่สองงวดติดแล้วอืม
แม่นเด้อ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผมเอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับพี่สาวบ่าวเฒ่าฝันนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหาผู้ใดมักนะครับอ่าเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับแนวทางความฝันนะครับหามักเข้าก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมเพื่อได้โชคนะครับเพิ่นฝันว่าผีผู้เฒ่าผู้เก่านะครับผีผู้เฒ่าผู้เก่าผู้ยิ่งนะครับมายืนอยู่หน้าบ้านพี่สาวหน้าบ้านที่จอยนี่แหละนะครับมายืนยกมือบอกมายืนยกมือเห็นอยู่เห็นอยู่มือเห็นปะ
แม่น
อ่า
ยกมือขึ้นเลย
เห็นอยู่มือตัวสีแดงหกหนึ่งเก้านะครับเพิ่นว่าฝันเมื่อคืนนี้เด็กน้อยมานำว่าซั่นฝันว่าผีผู้เฒ่านี่มีเด็กน้อยมานำตั้งโดนว่าซั่นเด็กน้อยห้องบอกหนึ่งห้าเก้าท่านผู้ชมแต่ว่าถามแม่นก็คือถ้าถ้าเพิ่นบอกเลยแม่นถ้าเห็นนี่บ่าวเฒ่าได้เน้นนี่แหละหาผู้ใดมักหน่อยมักตัวเดียวก็คือหกหนึ่งเก้าท่านผู้ชมหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับบ่าวเฒ่าก็ตัดให้หกหนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้านะครับหนึ่งห้าห้าเก้านะครับท่านผู้ชมอ่าเอานี่อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเข้าสองงวดแล้วความฝันนะครับของยายอ้วนของพี่สาวบ่าวเฒ่าเก้าศูนย์มาศูนย์เก้าอันนี้งวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าตรงๆนะครับเจ็ดเก้าตรงๆนะครับผมเอานะครับหกหนึ่งเก้ากับงามหนึ่งหาเก้ากับงามอ่าอืม
มางวดนี้เล็กน้อย อือ
เพิ่นมาบ่ปากบ่เว้าบ่
บ่
อืม
อืมผู้เฒ่าเพิ่นบ่บ่เว้าอยู่ซื่อ
โอ้ รอบ รอบที่แล้วเพิ่นฝันย้ำเพิ่นห้องสิหูอยู่เนาะ
ๆแม่น
หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
ปาดเพิ่นมาย้ำให้ปานนั้นผู้ลางคน เอฟ ซี เพิ่นว่าลางคนเพิ่นก็ตีได้เจ็ดเจ็ดเก้าเด้
อืม
เออ
แต่สิว่าเลขหนึ่งไข่อั่น
เลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ด
เลขเจ็ดก็ได้เนาะ
อืม นะครับท่านผู้ชมก็อ่า
ว่าวันนั้นก็ฝันคักคักอยู่
อืม
ถูกคักอยู่
อืมมาย้ำให้พร้อมเนาะ
<laughs> เออห่างวดนี้หาเพิ่นมาให้โชคอีก
อืม
อืม
เอาพุ่นละหาใกล้ๆหาที่ฝันย้ำอีกเนาะ
แม่น
อืมฝันเมื่อคืนโอ้ มาบ่ปากบ่เว้าหยังเลยบ่
บ่
อืม
ผู้เฒ่านี่บ่ปาก
อืม
มีแต่ยกมือขึ้น
อืม
อืมเบิ่งในฝ่ามือเลา หกหนึ่งเก้าแดงใจวายอยู่
อืม
อืม
เห็นตัวสีแดงอีกแล้ว
เป็นตัวสีแดงคืองวดอันนั้นล่ะ
เอา เพิ่นจะให้โชคสามงวดบ่งวดที่งวดที่สาม
อืม
เนาะ
หามีโชคนำกันเนาะหาเพิ่นมาให้โชคอีก
เพื่อได้โชค เออ อ่ะท่านผู้ชมขอบคุณยายอ้วนขอบคุณพี่สาวบ่าวเฒ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
อ่าขอบคุณ
ป้า
เอฟซี
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับถามมาอ่าพี่สาวบ่าวเฒ่าฝันหรือยังนะครับนี่แหละจะว่าเพิ่นมาแต่เช้า ฝันแล้วว่าซั่นเอานะครับผมอ่ามาเข้ากับไปหาหยิบรับจับลอตเตอรี่ครับผมอ่าพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ให้ได้โชคได้หมานำกันเนาะป้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้า
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออ